ตกลงที่กลับมานี่จะมาเยาะเย้ยฉันใช่ไหม
ผมจะเยาะเย้ยคุณทำไม เราสองคนเนี่ยเป็นสามีภรรยากันนะ ไม่ว่าใครได้ตำแหน่งนี้ไปมันก็เหมือนกันนั่นแหละ เพราะสุดท้ายแล้วมหาวิทยาลัยของพ่อคุณ มันก็ตกเป็นของเราสองคนอยู่ดี ผมว่า เราควรจะดีใจนะคุณวิ ที่ตำแหน่งนี้ไม่ตกเป็นของคนอื่น
ถ้าคุณจะกลับมาอยู่ที่นี่ฉันจะให้นวลจัดห้องไว้ให้ สำหรับคุณ คุณอาจจะเรียกมันว่าสามีภรรยา แต่สำหรับฉันน่ะ คุณก็เป็นแค่คนอื่น
ไม่ต้องจัดห้องให้ผมหรอก ผมไม่ได้จะกลับมาอยู่ที่นี่นะ ผมรู้ว่า มันจะทำให้คุณอึดอัดเปล่าๆที่คุณเห็นหน้าผม เพราะมันจะคอยตอกย้ำกับคุณว่า ดร.วิกันดาคนที่ชนะเป็นที่หนึ่งเสมอ แต่ครั้งนี้ คุณกลับเอาชนะสามีเลวๆอย่างผมไม่ได้